งานแต่งที่ใด เป็นได้แค่แค่อ้าวอ่านถูกด้วย คืนนี้เล่นเขยซ่าพ่อตาแซบค่ะ สวัสดีน้องนีจ้า ใครก็ได้3คนช่วยเสียสละเข้ากลุ่มปิดงานไว้ครูบ้านบารมีให้หน่อยได้ไหมคะ ขาดอีก3คนจะครบ 1,900 ค่ะ ได้ไหมคะ ขอให้ใครก็ได้ช่วยกันเข้าหน่อยได้ไหมคะ ซองแดงค่ะแม่หูขอบคุณจ้า รอแป๊บค่ะแม่ค่ะคุณนัน ใครก็ได้นะคะ คุณนกเงือกเข้ากลุ่มปิดบ้านไว้ครูบ้านบารมีหรือยังจ๊ะ ขอบคุณค่ะได้3แดงแล้วเฮ้ลิเกแสดงแล้วแม่จ๋า <laughs> คุณนกเงือกมาไม่ผิดหวังนะคะ เข้าได้ไหมคะ เข้าตอนที่แม่ยังอยู่ให้ชื่นใจสัก3คนได้ไหมคะ ขอให้3คนนั่นนะคะสำหรับเย็นนี้ น่ารักเข้ายังคะน่ารักเนี่ย นกเงือกเข้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ299ดูได้2วันจ้ะโอเคอ่ะแม่รออ่ะเข้าหน่อยค่ะ1คนและขอร้องได้1คนและคุณที่เขียนว่าน่ารักนี่เข้าไหมคะ2คน แล้วก็ที่คุณนันนี่บอกรอแป๊บค่ะแม่เนี่ย เข้าไม่ถูกก็บอกอยู่นี่ไงคะออกไปบ้านฟ้าแล้วก็เขียนว่าลิเกคณะลุงฟ้ากฤษดาบารมีแล้วก็ส่งข้อความขอเขาร่วมกลุ่มปิดแล้วเขาก็มีวิธีทำให้ค่ะ1 2 3 4ทำตามเดี๋ยวก็เข้าได้จ้ะง่ายมาก นะจ๊ะนะจ๊ะ นกเงือก นกเงือกเข้าแล้ว1คนสบายใจแล้ว ทั้ง200กว่าคนนี้ไปไหนกันเนี่ยออกไปดูใครกันเนี่ย เข้าไม่ถูกโอเคค่ะตามนั้นค่ะจบ เข้าไม่ถูกคือจบค่ะ ฝนเบายังแม่เบาแล้วจ้ะ เบาแล้วเบาแล้ว เบาแล้วเบาแล้ว มาชมกันได้นะคะใครอยู่ใกล้ๆคืนนี้มาจ้ะ ขอสัก3คนนะคะเข้ากลุ่มปิดให้หน่อยจะได้ครบ 1,900 คน ป้าแมวเวลานี้ ฮะอะไรคะ อะไรคะ2213นี่คืออะไรคะ ป้าแมวหมายถึงกลุ่มไหนจ๊ะ นี่แม่ใหม่หมายถึงกลุ่มปิดบ้านบารมีอะจ้างานไหว้ครูอะจ้า ถ้าเราขึ้นพื้นหลังเป็นรูป อันนี้ เนี่ย อันนี้อะค่ะ ไลฟ์จะปลิวไหม เนี่ย ตามอันนี้นะคะ พอเราเข้าไปในนี้แล้วเราก็ส่งข้อความตึ๊ด